สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับเข้าสู่รายการปูพระเครื่องครับวันนี้ท่านผู้ชมมีเรือหนักมาแล้วนะครับนี่ชุดแรกนะครับเป็นเรือหนักชุดแรกที่ช่องผมได้เปิดสนามวังน้ำวนเซอร์กิตในช่วงฤดูน้ำหลากเดี๋ยววันนี้ได้เจอกันแน่นอนครับเรือโยงหน้า สี่ห้า ลำขึ้นทวนน้ำและการมาของเขาครับรามเทพครับรามเทพเก้าสิบแปดนะท่านผู้ชมนะซึ่งไม่ได้เจอกันนานนะครับเปลี่ยนสีเรือมาใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้มีมาให้ได้พบกันแน่นอน ท่านผู้ชมครับวันนี้เดี๋ยวก่อนจะเข้าไปเจอเรือหนักนะครับที่ทวนน้ำผมมีคู่หนึ่งเป็นเรือออกนะครับมาก่อนที่มีรามเทพเป็นต่งท้ายนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวโอ้โหเครื่องก็แรงด้วยนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูวันนี้ดูเรือออกก่อนแล้วเดี๋ยวเห็นวิธีการรวมตัวรวมพวงกันเพื่อที่จะมาฝ่าวังน้ำวนครับเดี๋ยวตัดเสียงนิดนึงเสียงโปรแรงมากครับ ลากเสียงแซดเทอร์โบยาวๆไปเลยนะท่านผู้ชมครับคู่นี้เป็นเรือออกลงมาก่อนนะครับมีซับโสพลเบอร์สิบเก้าขึ้นไปช่วยลงมานะแล้วเดี๋ยวถึงจะเป็นเรือหนักนะครับทวนน้ำขึ้นมามันต่อเนื่องกันนะครับท่านผู้ชมผมเลยจับมารวมกันเลยให้ท่านผู้ชมได้รับชมได้เห็นไปพร้อมๆกันเวลาจะเข้าจะออกนะครับนี่เป็นเรือเบาครับท่านผู้ชมครับแล้วก็มีจิ๋วๆที่อยู่บนเรือเบาแบบนี้สูงขึ้นไปห้าเมตรได้นะนี่ มันเป็นเรือเบาแล้วมันเบามันแถน้ำครับเหมือนมันลอยบนผิวน้ำนะท่านผู้ชมนะแล้วว่านหางออกไปนู่นฝั่งวัดบางกระจักครับและเห็นมาลำนี้ครับท่านผู้ชมครับผมเลยนำขึ้นมานะเป็นชุดต่อเนื่องกันนะครับรามเทพเก้าสิบแปดวันนี้เปลี่ยนสีมาโอ้โหแล้วไม่ได้เจอกันนานด้วยนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวขอซูมเข้าไปจัดๆหน่อยเดี๋ยวได้เห็นฝีไม้ลายมือของรามเทพเก้าสิบแปดครับกับตันยุทธนาครับผมกับลำนี้ครับเป็นต่งท้ายนะวันนี้ บังคับล้างเรือเบาครับโอ้โหท่านผู้ชมดูจังหวะนี้ให้ดีนะครับผมโยกนี่ซ้ายขวาธรรมชาติมากผิวมากครับกัปตันครับผมผิวมากครับกัปตันโอ้โหสุดอือหือท่านผู้ชมดูเอียงขนาดนี้นะครับโอ้โหประคองครับนี่คือการรามเทพเก้าสิบแปดครับท่านผู้ชมครับเครื่องแรงด้วยนะครับผมเครื่องเขาปรับแต่งจูนมาก่อนหน้าฤดูน้ำหลากนะครับผมติดตามอยู่นะครับแต่เพิ่งจะได้เจอกันวันนี้มาในฐานะของเรือตงท้ายเดี๋ยวไว้วันไหนมาเป็นเรือโยงหน้านะครับเดี๋ยวจะตามมาให้ได้รับชมอีกนะครับสุดยอดครับโอ้โหเทโค้งเมื่อกี้ควันท่วมเลยท่านผู้ชม ซ้ายขวาธรรมชาติมากครับกัปตันยุทธนาครับผมฝากไว้ด้วยนะครับรามเทพเก้าสิบแปดครับกัปตันยุทธนาครับโอ้ผิวจริงๆท่านผู้ชม และก็ออกไปถึงสุดแล้วนะครับนี่พอท่านผู้ชมครับจังหวะนี้ครับผมโอ้ จะจะบอกว่าจังหวะนี้ครับดูครับรามเทพเก้าสิบแปดยังไม่หยุดเลยนะครับโอ้โหควันท่วมจริงๆนะเครื่องแรงจริงๆนะครับพี่กัปตันยุทธนานี่ซ้ายขวาบังคับแบบโอ้โหถนนนี้หัวใจข้าจองแม่น้ำนี้หัวใจข้าจองเลยนะครับผมสุดยอดครับพอเรือออกมานะครับท่านผู้ชม จากแม่น้ำป่าสักแล้วตัดเข้าสู่แม่น้ำเจ้าพระยาเต็มตัวแบบนี้นะครับก็จะเป็นจังหวะที่เรือโยง หนักทวนน้ำนะครับที่เขาจับพวงกันอยู่ทางด้านซ้ายเดี๋ยวผมแพนกล้องไปให้ดูนะตรงนี้นะครับเขาจะคอยให้เรือออกมาจากป่าสักก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจากเจ้าพระยาตรงนี้จะตัดเข้าสู่ป่าสักผ่านวังน้ำวนก็จะขึ้นมานะท่านผู้ชมนี่นี่คือจังหวะที่เขาทำกันนะครับพอดีได้จังหวะนี้โอ้โหรามเทพนะครับจังหวะนี้นะครับผมเลยนำมาเป็นต่อเนื่องเลยให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับแล้วก็ได้ได้เข้าใจนะว่าเขาจะปล่อยให้เรือออกออกก่อนแล้วเดี๋ยวเรือหนักอ่ะจะเข้าไปนะครับจะได้ไม่สวนกันตรงสามแยกวังน้ำวนจะสวนกันไม่ไหวนะท่านผู้ชมนะ ขึ้นไปสี่ห้าลำลงมาสองลำไม่ไหวนะท่านผู้ชมมันจะใส่กันตรงกลางวังน้ำวนนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับตรงนี้ครับจังหวะนี้แต่ผมบอกตรงนะเดี๋ยวรามเทพขึ้นมาเป็นโยงหน้าเมื่อไหร่นี่โหได้ถ่ายนี่ผมว่า มากับเรือหนักทวนน้ำนี่ผมว่าสุดแน่ๆนะท่านผู้ชมนะติดตามแล้วกันนะครับนี่เป็น อี พี แรกนะครับที่มีเรือโยงหน้านะครับ กี่กี่ลำเนี่ยท่านผู้ชมนับสิหนึ่งสองสามสี่อ่ะผมเห็นมีกระเตงด้วยนะกระเตงเข้าแล้วนะครับนั่นฝั่งขวามือนะที่เรามองเห็นนะครับเป็นเรือกระเตงแล้วก็ท้ายสุดมีตรงท้ายหนึ่งลำนะครับรวมแล้วชุดนี้นะครับชุดนี้โยงหน้าน่าจะมีสี่ลำนะหนึ่งสองสามสี่ลำนะครับแล้วก็มี ส่งท้ายหนึ่งลำกระเตงข้างหนึ่งลำนะครับทั้งหมดหกลำชุดนี้ครับท่านผู้ชมกำลังจะขึ้นไปนะครับแล้วก็จะเข้าสู่วังน้ำวนหรือสนามวังน้ำวนสกิจของเรานะครับท่านผู้ชมครับนี่เต็มๆแล้วรามเทพไปนู่นแล้วนะครับจะถึงสะพานแล้วนะครับแล้วก็จะขึ้นมาชุดนี้ครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดเลิฟกดไลค์กดชอบกดใช่นะครับพิมพ์คอมเมนต์ทักทายเป็นกำลังใจพูดคุยกันนะท่านผู้ชมนะปีนี้นะครับนี่ชุดแรกเอาขึ้นมาให้ชมแล้วนะสำหรับฤดูน้ำหลากปีหกแปดครับเดี๋ยวเราจะมีให้ชมกันมันเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับสามเดือนของของฤดูน้ำหลากนะครับ จะได้เห็นในช่องผมปีละครั้งครับร่วมถ่ายทอดเรื่องราวของพี่ๆเรือโยงไปด้วยกันครับจัดชุดเสร็จแล้วนะครับเคลื่อนพลมาแล้วเดี๋ยวเราตัดไปดูตรง สนามวังน้ำวนสกิจของเราเลยดีกว่านะครับว่าจะขึ้นมาครั้งนี้เป็นยังไงนะครับผม เข้าสู่สนามวังน้ำวนสกิจของเราท่านผู้ชมดูไปไกลๆลิบๆนะครับท่านผู้ชมเห็นเหมือน สวะมันหมุนติ้วๆอยู่ตรงกลางน้ำไหมครับท่านผู้ชมครับเรือหนักชุดแรกของเราปีนี้หกแปดขึ้นมาแล้วครับท่านผู้ชมครับดูลักษณะการขึ้นมาวันนี้นะครับทางฝั่งกระตุกซ้ายสุดนะครับเรือกระตุกเนี่ยเข้าเข้าชิดติดมาทางโป๊ะฝั่งซ้ายเลยนะน่าจะเป็นซับสมพลเบอร์สิบเก้าขึ้นมาช่วยนะครับเนี่ยทิ้งไว้ลำเดียวนะครับแล้วบานกันขึ้นมาแบบนี้ท่านผู้ชมลำที่อยู่ขวาสุดครับโดนแล้วนะครับโดนแล้วท่านผู้ชมโดนน้ำวนไปแล้วนะครับเมื่อกี้หวบไปเลยนะครับแล้วก็ต้องเร่งเครื่องโอ้โหท่านผู้ชมครับ ดูดิถ้าใจไม่ถึงอย่ามานะครับสามแยกวังน้ำวนตรงนี้วบไปทีนึงนี่ต้องใช้สติอย่างมากเลยท่านผู้ชมเฮ้ยดูครับเมื่อกี้เอาโอ้โหท่านผู้ชมเอียงมาขนาดนี้นะกาบมันเสมอปิ่มน้ำมาเลยนะท่านผู้ชมนะแล้วเดี๋ยวออกแรงยังไงนะครับเขาใช้จังหวะกันยังไงท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งตัดสิอ้าวอ้าวกระตุกผมไปไหนเนี่ยเรือกระตุกหายไปไหนลำหนึ่งนะครับ จังหวะเข้ามาให้บานไปขวานี่สามลำนะผมเห็นเหมือนกับเรือกระตุกอยู่ซ้ายสุดเนี่ยนะท่านผู้ชมครับแล้วก็ควันท่วมมาหนึ่งลำนะท่านผู้ชมเดี๋ยวดูวันใครเป็นเจ้าของพวงแต่ว่าขวาสุดโดนอีกแล้วนะครับจังหวะเร่งขึ้นมานะมันกระชากนะครับผมเรือหนักมันหนักจริงๆนะท่านผู้ชมนะกาบของเรือเนี่ยเอียงเสมอปิ่มน้ำใจต้องแข็งนะท่านผู้ชมใจต้องแข็งต้องนิ่งนะครับแล้วก็นี่ไงล่ะอีกหนึ่งลำครับนกเนื้อกระจายนะตรงนี้ท่านผู้ชมอู้เครื่องแรงครับนกกระจายแล้วนะครับดูครับติดมาเลยนะท่านผู้ชมมันใกล้ชิดมากกับผมปูพระเครื่องนะครับถ้าติดกว่านี้คงต้องกระโดดเข้าไปถ่ายในเรือแล้วนะท่านผู้ชมนะเอาแล้วท่านผู้ชมเสียงก็มานะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมผมตัดเสียงหน่อยนึงดูจังหวะเทดูจังหวะรวมกันเอาให้ดีนะท่านผู้ชมครับชุดแรกของปีหกแปดครับแรงทุกลำ โยงหน้าทั้งสี่ลำนะครับเข้าเต็มตัวที่แม่น้ำป่าสักเรียบร้อยแล้วโค้งหน้าครับโค้งเก้าห้องนะครับเดี๋ยวจะบังคับลังไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายเทไปด้วยกันทั้งหมดนี่นะครับเดี๋ยวจะทำยังไงนะครับตรงนี้ใครเป็นเจ้าของพวงนะครับสังเกตที่ตรงเชือกนะครับที่ผูกไว้จะมีสองเส้นนะครับเป็นเจ้าของพวงแล้วก็ที่เหลือก็เป็นเรือที่ช่วยกันนำขึ้นมานะครับตรงนี้ครับโอ้ที่ที่บอกกันนะครับว่ามันหนักเหรอดูครับท่านผู้ชมเมื่อสักครู่นะครับฉากแรกเนี่ยเราเห็นเรือเบาและนี่คือเรือหนักก็คือเขาใส่ลงมาสักเต็มนะครับกาบของเรือเนี่ยปิ่มกับน้ำมาแบบนี้ หนักมากนะครับหนักมากๆครับท่านผู้ชมเห็นจิ๋วๆนะครับอยู่ตามเรือโป๊ะแบบนี้นะครับ มีการเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวนั่นคือพี่ๆสลังเรือนะผมพูดเน้นย้ำทุกครั้งนะในเวลาการเลี้ยว control นะพี่สลังเรือเขาต้องคอยอยู่ช่วยนะครับคอย ลดเชือกหรือว่าคลายเชือกออกทำเชือกให้ตึงเพื่อที่จะบังคับให้มันเป็นแนวตรงนะครับและก็นี่ครับอีกหนึ่งลำที่ทุกโค้งนะครับ เป็นหัวใจสำคัญเหมือนกันอีกหนึ่งลำก็คือเรือโต่งท้ายครับท่านผู้ชมครับคอยบังคับลังเจ้าท้ายของเรือโป๊ะนี้ไว้นะครับให้มันกลับเข้ามาอยู่ในร่องน้ำให้ได้นะไม่งั้นมันจะแถขึ้นตลิ่งไม่ซ้ายก็ขวานั่นแหละนะครับด้านหน้าเข้าแล้วครับท่านผู้ชมครับด้านหน้าเข้ากันไปแล้วนะท่านผู้ชมเข้ากันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวตรงนี้ครับเรือที่เป็นเรือกระเตงที่ขึ้นมาที่เราเห็นนะครับจากตอนที่เขาจับพวงเมื่อช่วงแรกเขาก็จะปล่อยแล้วนะครับเพราะว่าเข้ามากันได้สุดแล้วถึงตรงนี้เรือกระเตงข้างเขาก็จะปล่อยออกนะครับแล้วก็ให้พี่ๆเขาเดินทางกันต่อจุดหมายปลายทางก็อยู่ที่อำเภอนครหลวงนะครับโอ้โห ชุดนี้นี่เป็นชุดแรกครับเอามาให้ชมกันให้หายคิดถึงกันนะครับ นี่ตรงท้ายงามๆท่านผู้ชม ชุดนี้ชุดนี้เข้าเข้าลึกดีนะครับเข้าลึกดี นี่ครับปล่อยออกมาแล้วครับอ่าเป็นกระเตงข้างครับเป็นกระเตงข้างทีมงานสมนพเก้าสิบเก้าเรือในตำนานนะครับ โอ้ ยังใหญ่โตเหมือนเดิมเรี่ยวแรงดีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ขึ้นลงตรงนี้ไม่ต้องห่วงครับสุดยอดอยู่แล้วนะครับวันนี้วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวของพี่ๆเรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊ะสินค้านะครับที่ผ่านสามแยกวังน้ำวนหรือที่ให้ฉายาว่า วังน้ำวนเซอร์กิตนะครับโอ้โห ตัดมาให้ชม กันแบบสวยๆนะครับขอบพระคุณนะครับขอบคุณทีมงานเรือโยงทุกท่านนะครับขอให้เดินทางไปกลับโดยสวัสดิภาพนะครับบารมีพระเดชพระคุณคุณหลวงพ่อโตแห่งวัดพนัญเชิงคุ้มครองให้พี่ๆเดินทางไปกลับโดยสวัสดิภาพปลอดภัยทุกครั้งที่ขึ้นลงตรงนี้นะครับและเดี๋ยวผมก็จะติดตามนำเรื่องราวกลับมาถ่ายให้พี่ๆได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับจนจบฤดูน้ำหลากในช่องผมปูพระเครื่องนะครับแล้วก็ที่เห็นที่เห็นลงมาอีกหนึ่งอ๋ออันนี้เป็นทรัพย์โสพลเบอร์สิบเก้านะครับ ผ่านจุดนี้แล้วพี่เขาปล่อยออกนะครับพี่เขามาคอยช่วยเป็นเรือกระตุกนะเวลาที่เรือโป๊ะมันจะขึ้นมานะครับเอาให้มันเข้าทางฝั่งแม่น้ำป่าสักเรือของพี่ทรัพย์โสพลเขาค่อนข้างจะแรงนะเขาก็กระตุกดึงได้นะครับเมื่อกี้อยู่ขวาลำเดียวเลยใช่ไหมท่านผู้ชมอยู่ขวาตอนเทโค้งมานะครับแล้วก็ฝั่งเราเป็นซ้ายนะครับลำเดียวนี่พอถึงตรงนี้ปุ๊บก็ปล่อยนะครับก็เหลือโยงหน้าสามลำนะครับแล้วก็ตรงท้ายอีกหนึ่งลำนำเข้าไปสู่อำเภอนครหลวงนะครับติดตามกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ อี พี ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ